ฮะของผู้ใดงัวงาม
ผมนี่แหละครับ
ของเจ้าบ่ห้อย
ครับ
ของห้อยโลด
ครับ
แม่หัวโล้น เป็น แม่แยกลูกบ่เรื่องใด
ว่าเลือดร้อยครับ
เลือดร้อยโอ้ ได้งัวเลือดร้อยมามื้อนี่
ครับผม
จัดมายิ่งใหญ่ แม่หัวโล้นงัวเลือดร้อย มีใบเพิ่นบ่
ใบไหนครับใบเกินบ่
ใบเขาเอิ้นใบอิหยังก็ใบเพชรใบอิหยังสินะ
เขาเจ้าบ่ให้ครับ
พระเจ้าบ่ให้
เพราะผมผมบ่ได้ซื้อฮอดสองแสนเขาเจ้าเลยบ่ให้ ใบเพชรมันน่ะ
อืม เพิ่นเป็นแม่แยกลูกบ่นี่
ครับผม
เรื่องไหนหรือแม่สาว
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก ถ้ามีลูกอีกสิเป็นลูกที่สองบ่
สองครับลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะ สูงอยู่น่าจะร้อยสี่สิบบวก เลือดร้อยว่าสั้นห้อยเพิ่นว่าพี่น้อง มีตีกาฟาร์มไม่พร้อมพี่น้อง เครื่องดำ เนื้อตัวหนาใหญ่หนาครับเลือดร้อยว่าสั้นเพิ่นว่า เท่าไหร่ละครับเขาเปิดไว้ตัวนี้
เปิดไปเก้าสิบครับ
เก้าสิบเก้าหมื่นเนาะ
ครับ
โอ้เลือดร้อยราคาเก้าหมื่นพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรไปแน่ห้อย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์ครับ
แปดหนึ่งสามศูนย์
ครับ
ห้อยโลดเนาะ
ครับ
ทางกับพังโคนแม่นบ่
ครับผม
อ่ามีรถส่งอยู่เนาะ
นี่ครับนี่
อ่าใกล้ๆซ้ำใดก็มาคุยกับห้อยเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องห้อยโรดครับทาง
รับประกัน
อ่าพังโคน
ส่งทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าราคาได้กันไป โอ้งัวงามเลยพี่น้องเอ้ย
ใกล้กับไป
งัวเลือดร้อยราคาเก้าหมื่นยังต่อรองได้อยู่ อืม
ช่วงมันถือครับก็ขายถือไปละ
ครับผม ห่วยแต่เก่าเขาว่าเลือดร้อยมันสองแสนสามแสนเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวนี้มันเปิดไว้ เก้าหมื่นครับยังต่อรองได้อยู่ เป็นงัวฟอกงัวฟาร์มเขาเจ้านี่ครับนี่นี่ ตีกาตีเบอร์ไว้ อ๋อเนื้อตัวดีครับ เหลือมองๆเลยเลือดร้อย อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งครับตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้พี่น้อง เครื่องดำเครื่องดำท้ายบางใหญ่ครับนี่ งามงามครับตัวนี้เอา โทรมาสอบถามเบิ่งครับธรรมะก็ได้ เท่าไหร่ครับแม่สาวนี่
สิบสามเหมือนแจ้งมือว่าไปเลย
สิบสาม
สิบเอ็ดหาร้อยจังได
สิบเอ็ดห้าร้อยจังใดสั่นว่า หมื่นสาม
คุกเอาสุดตัวแม่นบ่ โอ้ยว่าผิดกัน ซื้อนั่นเหรอ
เขาซื้อขายกันเป็นเนื้อหรือเป็นเลี้ยง
เป็นเนื้อแหละพอนี่
เป็นเนื้อเนาะ
อ่า
หมื่นสาม
สิบสามห้าร้อย
หมื่นหมื่นสามห้าร้อย
เออ สิมาสิบเอ็ดจังหวะนั้นน่ะ สิบสามห้าร้อยให้ต่อได้อยู่
โอ้งัว
ว่าได
งัวทงงัวปลาตัวนี้
ดูไหมเออ เห็นก็เห็นตัว ไผไผ
หมื่นสามเนี่ยมองมองต่อได้เยอะบ่นี่เรื่องใด
เออต่อได้อยู่
เออยังต่อได้อยู่จังหน่อยเนาะ ครับผม แม่แดงของไผนะครับเนาะ มันของเจ้าบ่ สายขุนเนี่ยของไผทางครับ เท่าไรล่ะครับสายขุน สี่หมื่น มองห้องบ่ ต่อได้เนาะ สูงน่าจะร้อยสามแปดมั้งได้บ่ ประมาณนี้เนาะ สี่หมื่นได้มาจากตัวครับมือนี่ สามตัว ตัวนี้ก็สายขุนเนาะ เท่าไรล่ะตัวนี้ตัวแดง สามสิบแปด สูงกับใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่าตัวนี้หนาเนาะอ่าตัวนั้นสามแปด ผู้ใดหาสายคุณอยู่พี่น้อง แม่สาวบอกของเขาบ่ เท่าไรครับแม่สาว สามสิบเจ็ดเนาะ แดงดีครับ ลำตัวยาวดี สูงน่าจะร้อยสามสิบ บวกสามสิบห้าประมาณนี้แหละ สามเจ็ดเนาะครับเนาะ ต่อได้ทุกตัว ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
แปดเก้าสี่สี่
แปดเก้าสี่สี่อ่ะห้อยยังเหรอ
โต้ง
ห้อยโต้งเนาะ ครับผมสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวไปหา <laughs> ใจแน่นฟาร์ม ห้อยโต้งเนาะทั้ง สกลบ่เหรอลงมาไฟสกลนครเนาะ มีรถส่งอยู่เนาะ ครับผมเอาฝากไว้ครับได้สายคุณสายเลี้ยงมาฝากพี่ฝากน้องโอ้ยถ่ายเล่ตัวนี้พี่น้องเลยบักใหญ่เลย เอาสายคุณครับจัดไปพี่น้อง สายเลี้ยงก็มีแล้วพี่น้องสาวสาว กาสีพร้อมผสมแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้ใกล้แล้วเอาฝากไว้ครับผม อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทางตลาด โคกระบือดอนทอยครับอากาศอำนวย มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันจันทร์ครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม หัวควายก็หลายครับสุดยอดมาตรฐานตลาดนี้ ราคาสิเป็นยังไงพาพี่พาน้องไปลุยครับผมอ่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพาพี่พาน้องมาหาเลาะ อ่ะลุยลุยครับผมจวด ทางเดียวกันครับ
เป็นตะกี้ดื้อเถอะดอก
เป็นตะกี้ดื้อบ่แม่สาวบ่
แม่สาวแม่สาว
โอ้ครับผมสวัสดีครับผม
เบิ่งคู่มืออยู่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับมาได้ใส่เนาะครับเนาะ
มาแต่คำตะกร้าครับ
คำตะกร้าเนาะ โอ้ยบ่ได้เอาเสือติดกระเป๋ามา ครับผม
นั่งเบิ่งรูดเบิ่งอยู่หั่น
โอ้ยคันได้เอาเสือติดกระเป๋ามาสิได้เอาให้เพิ่นเดียว
ถ่ายแม่มันออกไปนะมันเดี๋ยวแม่แม่เขาขึ้นรถหรอก
พี่น้องคำตะกร้า แม่แยกลูกว่าติ
ครับแยกลูกแยกแม่ไปแล้ว
เหลือแต่แม่เออเหลือแต่ลูกนี่
ครับ
เท่าไรแล้วครับตัวนี้
ห้องสามสิบห้าครับ
สามสิบห้า
อ่า
สูงน่าจะเกือบเกือบร้อยสี่สิบอยู่มั้งพี่น้องตัวนี้ สามสิบห้าต่อได้
ตัวได้โย
เอาเบอร์โทรเนี่ยห้อย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
สามสามหกหนึ่ง
สามสามหกหนึ่งห้อยยอดนะครับเนาะทางเจริญศิลป์ฝากไว้ครับ
ครับ
โอ้เบิ่งขอแข้งขอขานะครับงอตัวนี้พี่น้อง คอแข้งคอขาบักใหญ่
ครับตัวแดงนะ
เอาฝากไว้ครับ
ห้าหมื่น
แม่สาวน้อยป่ะครับนี่
ครับสาวน้อย
สาวน้อยใต้ห่มไม้เด้อพี่น้อง สีก็อาจจะบ่แดงปานใดเพิ่นอยู่ใต้ห่มไม้ สูงอยู่ร้อยสามสิบบวกประมาณนี้แหละพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
สามสามครับ
สามสิบสามเนาะต่อรองได้
ต่อรองได้
แม่สาวครับแม่สาวพี่น้องสามสิบสามต่อรองได้
นี่นี่แม่นาง
เครื่องดำเนาะครับเนาะเครื่องดำ
นี่เศร้าซี่
ตัวนี้น้อยลงมาผู้ใดงบบ่หลายมาทางนี้ครับ
อันนี้เศร้าซี่
เสาสี่เนาะก็ต่อรองได้ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบวก น่าจะ ร้อยยี่สิบบวกแล้วครับพี่น้องเตียวกลมๆเสาสี่ครับสามสามเนาะครับเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองห้าสองห้าสอง
สองห้าสอง
เจ็ดศูนย์แปดสอง
เจ็ดศูนย์แปดสองพ่อไพนะครับเนาะทั้ง คำตะกร้าโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมเอาคนกระติบค่ะเอ็มกาแฟให้พ่ออ่าสบายใจฟาร์มครับได้มีแห้งเอาแห้งปากสู้พี่สู้น้องฟังมีโลทรงอยู่แล้วครับเนาะ
ฮะ
มีโลทรง
มีมีมี
อ่าไก่ไก่ซ้ำใดก็คุยกันเบิ่งครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับฝากพี่ฝากน้องไว้ครับสองสาว อ่าสามสิบสามกับสาวสี่เด้อพี่น้องมักตัวใดก็มาคุยเบิ่งหรือว่าจะแพ็คคู่ไปกาลดได้หลายนะพ่อเนาะ
รถได้หลาย
ครับผมเอาขอบคุณครับ เท่าใดละงัวห
ว่าหำสาวเจ็ด
ำ สิดึงไปใส่แล้วนี่
เอาออกจากกันขายแล้วตัวนั้น
โอ้โห เหลือตัวแม่สีเม็ดเหลือตัว
เหลือตัวงาม
งามตัวเม็ดข้าวเปลือกนี่สีเม็ดข้าวเปลือก แม่สาวน้อย สาวน้อย
ครับ
สูงกับประมาณร้อยยี่สิบ
ครับครับครับ
เปิดเท่าไหร่ละครับ สาวน้อย
สาวเจ็ด
สาวเจ็ดเนาะ
ครับ
หนาดีเด้อพี่น้อง
หนางัวนั่นแม่มันแห่งหนางัว
ครับผมสาวเจ็ดต่อรองได้เนาะ
ได้อยู่
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
สามศูนย์ศูนย์ห้า
สามศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
อ่าห้อยหำ
ห้อยหำห้อยหำ
ทั้งอากาศดอนท้อยนี่แหละพี่น้อง
ครับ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 
ตัวนั้นขายไปเท่าไหร่ตัวนั้น
ขายสิบเก้า
สิบเก้าเนาะ
ครับ
เอาสาวน้อย ราคาพอฟังพอเลี้ยงครับสิบเก้า เออ ฮะ <laughs> สอง
หยังกันนี่คือว่า
สองตัวนี่บ่สิบเก้าปฏิ <laughs> สิโจ๊กไข่เดี๋ยวนี้นี่นะปฏิ <laughs> ครับผมเอาฝาก
เขาก็บ่ขายราคานั้น
ฝากไว้ครับนายห้อยเพิ่นเว้าหยอกกันครับผม
ไปถือสาได้
ครับผม ทีมงานนั่น
อะไรก็
พ่อใหญ่หำ กำลังต่อเพิ่นเบิ่งบ่มันเป็นหยังก็ครับ
มันนั่นน่ะมัน
เจ็บขา
มันล่มรถมันเป็นบา
โอ้เป็นแผลบ่ เป็นแม่ลูกบ่เรื่องใด
เอ้ยกำลังครับ
เอ้ยน้อง ตัวหนึ่งหัวโล้น
ตัวหนึ่งหัวโล้นตัวหนึ่งมีเขา
เปิดแยกบ่หรือแพ็คคู่
แยกครับ
แยกเนาะ อ่าเท่าไรแล้วครับเท่าไรนะ
ตัวนี้อยากได้
หัวโล้น
หัวโล้นนี่อยากได้เศร้าสามห้าร้อย
สาวสามหาร้อยเป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้เท่าไรครับตัวเขา
เศร้าหกห้าร้อย
สาวหกหาร้อย ถ้ามีลูกจะเป็นลูกที่ใดเนาะตัวเขา
ยังไม่ได้ลูกครับ
เป็นแม่สาวบ่
ครับ
เออแม่สาวทั้งสอง
เศร้าสามห้าร้อย
สาวสามหาร้อยกับสาวหกหาร้อย
ครับ
ยังต่อได้เนาะ
ได้ครับได้
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่สี่สอง
สี่สี่สอง
สามเก้าเจ็ดศูนย์
สามเก้าเจ็ดศูนย์ห้อยหยังก่อนเหรอ
ห้อยดาวครับ
ห้อยดาวทางอากาศเนาะ
ครับอากาศ
ครับผมอ่ะฝากไว้ครับ
ครับ
ได้อ่าแม่ขาวสองสาว ถ้ามีพี่น้องสิมาจีบเพิ่นอยู่ถ้าพี่น้องเพิ่นบ่ทันซื้อขายกันกับพี่น้องก็จังอ่า มาสอบถามเบิ่งครับ มาเบิ่งงัวพ่อเสแดงครับพี่น้องมื้อนี้จัดหยังมาพ่อ
ครับนี่แหละครับโคมนี่แหละครับ
แม่ แม่หัวลุน
แม่หัวลุน
แม่หัวลุนพี่น้อง สี มุมมุมสีหมักตาล
สีประการครับสีประการครับ
สุก เป็นอันแม่แยกลูกบ่พ่อเรื่องไหน
เป็นแม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก
ตัวนี้พร้อมทับแล้วเนี่ย
ตอนนี้ท้องว่างบ่
ท้องว่างครับท้องว่าง
ยังบ่ทันทับเนาะ
ครับผม
สูงน่าจะร้อยสี่สิบอยู่มั้งพี่น้อง
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวก ถ้ามีลูกอีกสิเป็นลูกที่ใดเนาะพ่อ
เป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเอา
ลูกแรกเขาขายไปแล้ว
ลูกแรกขายไปแล้ว ขายบางไงเงาหางไง เนื้อตัวหนาครับพี่น้องตัวนี้เปิดเท่าไหร่แล้วพ่อ
เปิดเจ็ดหมื่นครับสองตัวดิ
โอ้แพ็คคู่บ่
ครับแพ็คคู่ครับ
เจ็ดหมื่นเนาะแยกบ่
แยกก็แยกครับ
แยกเนาะ
แยกสี่สิบห้าตัวดิ
หัวโล้นนี่สี่สิบห้าต่อรองได้ แม่หัวโล้นสี่สิบห้ามาทั้งแม่มุมๆอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ก็แยกลูกคือกันบ่
แยกขึ้นกันครับ
แยกคือกันสูงกับใกล้เคียงกันครับพี่น้องตัวหนึ่ง สายเขาตัวหนึ่งสายหัวโล้น ยกก็ได้แยกก็ได้ โตโตเขานั่นเท่าไหร่
ตัวเขาเนี่ยเปิดสามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะ เออผู้ใดงบบ่หลายไปทั้งนั้นครับพี่น้อง อ่าผู้ใดอยากได้แม่หัวโล้นมาทางนี้ สี่สิบสาม เนาะแม่
สี่หาครับ
สี่หาแม่หัวโล้นนี่ตัวนี้สามหมื่น เอาฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้าสองสองแปดเก้า
ศูนย์ศูนย์ เอาอีกจักบาทนะพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าสองสองแปดเก้าครับ
อ่าพ่อสีแดงเนาะ
ครับผมพรพรเจริญ
ทางเอ่อ พรเจริญทั้งหนองคะไอ้บึงการ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะได้แม่แยกลูกสองสาวมาฝากพี่ฝากน้อง อ่ามาทางห้อยออดครับผมสวัสดีครับ
สิขายคนเด้อครับมื้อนี้ผมบ่ขายงัว
<laughs> ขายคนบ่
ผมจะขายคนขายหมอนี่ล่ะ
ขายขายหลายมันได้แล้วนี่
ผมมีค่าโต
แล้วแต่จะคุยกันได้ว่าตีแล้วแต่พอใจ
แม่น
ให้ซื้อๆก็ไป
ขายที่ซื้อก็ไปเขาเมาถือกัน
กาแฟป๋องหนึ่ง
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะพอสีแดงเพิ่นก็ให้ติปค่าเอี่ยมค่ากาแฟมาให้ ได้
ถึงเวลามันละบ่แม่นี่เนาะ
แม่ใหญ่ๆนี่บ่
ครับผม
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแดงๆนี่ลูกตัวแม่
ตัวแม่ครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย แดงแดงย่นย่นครับลูกสาว ได้ยักเดือนแล้วครับตัวนี้
สามเดือนแล้ว
สามเดือนเนาะลูกสาวนี่เป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองลูกตัวเมียพี่น้อง ทั้งแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ฮะ
เกือบร้อยห้าสิบอยู่ดอก
ร้อยห้าสิบบวกลบเนาะตีง่ายๆใหญ่หนาครับ เลิก
ห่างจนลากดิน
อ่าหางหางหางครับพี่น้องสุดยอดหางแม่นี่
ลูกเพิ่นก็กำลังกำลังเหลี่ยมน้ำนมกำลังเป็นตะแพง
ทรงลูกทรงเต้าดีเนาะ
ครับผม
อ่าทรงลูกใหญ่หนาครับ สีกับบ่มีหมองตีลูกสาวนี่ เครื่องดำ แม่ลูก ตอนนี้ท้องว่างบ่แม่
ว่างครับผม
อ่าลูกได้สามเดือนเนาะก็ยังถือว่าลูกน้อยอยู่ เปิดเท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาท
เก้าสิบเจ็ด เก้าหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้หู้เชื่องครับผม
ครับผม รูปได้บายได้
รูปได้ไปได้
อ่าเด็กน้อยก็เลี้ยงได้รุ่นนี้ เอาฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้อยออดเนาะทางคำตะกร้า
อ่าแม่นี่ นี่แม่สาว
แม่สาวบ่นี่
ครับผม
แม่สาวลำตัวยาวๆครับพี่น้องตัวนี้สูงเท่าไรเนาะห้อยเนาะ
ประมาณร้อยสามสิบ ประมาณ
ร้อยสามสิบเนาะครับเนาะอาจจะบวกจังหน่อยพี่น้อง แดงแดงเข้มดีพี่น้องตัวนี้ บือลึงชัดเจน
ครับ
กาซี ใกล้พร้อมผสมแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
ย่างย่างครับ
ยัง
งัวผมห้องก็อันนั้นแม่เพิ่นบ่ทันได้น้องซ้ำ
แม่นบ่
ไม่ผมละเก็บแม่เพิ่นไว้ งัวที่วางปี
ได้จักปี
ปีกลัวกลัวนี่ล่ะ
ปีกว่า
ฟันน้ำนมบ่ทันได้ห่างซ้ำ
อืม งัวยัง
ยังอ่อน
อ่ายังเป็นสาวน้อยอยู่มันเถอะ
ครับคันแม่นได้ผสมก็สิแม่นช่วงอ่าเมษาพฤษภาไปพุ่นล่ะ
ครับผม ครับผม อ่างัวเพิ่นออกอ่าทั้งบามันหลายพี่น้องลักษณะเพิ่นก็เลยเป็นตัวใหญ่แต่ว่าอายุเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ
ยังหน่อยอยู่
ครับผมสูงร้อยสามสิบบวก เปิดเท่าไหร่ครับแม่สาว
สามหมื่นหกพันบาท
สามหมื่นหกพัน กาต่อรองได้เนาะแม่สาว
ต่อรองได้ครับผม
เอาเบอร์โทรอีกจังหวัดนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้อยออดนะครับเนาะ
ห้อยออดคำตะกร้าครับ
มิโลทรง
มีรถส่งขอบคุณ
อ่า
เอฟ ซี หลายๆเสียงหลายสายที่ให้การสนับสนุนห้อยออดแล้วก็ เป็น เอฟ ซี ของสบายใจฟาร์มเพิ่นก็ว่าโอ้มาหลายเสียงหลายสายทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเพิ่นก็โทรมาคุยนำผม
โอ้ ต่างประเทศก็มีบ่ครับผมครับผม
มีครับมีครับ มาแต่ฮ่องกงก็มีซุ่มเพิ่นอยู่ไต้หวันก็มีแล้วก็ทางที่เพิ่นไปเหตุการณ์เหตุงานทางอิสราเอลเพิ่นก็โทรมาคุยมาอันนี้นำอยู่แต่ว่าเพิ่นก็
อืม ครับผม
บ่ทันงัวสองตัวที่ลงคลิปในไอ้สว่างตลาดสว่าง
สว่าง ครับผม
แม่ขาวน่ะก็
ครับ
ตกไปอ่าคำตะกร้าใกล้ๆละ
ครับ
แม่เล่หัวโลนก็ไปทางอุดร
ครับผม
ทางนั้นก็ ผมห้อยออดก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี
ครับ
ให้การสนับสนุนครับผม
ยังภาคใต้เนาะบ่ทันได้ไป
ยังบ่ทันได้ไปเลย
<laughs> เอาฝากไว้ครับของห้อยออดมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ <laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆครับ เอาเอาเครื่องดำเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผม
เอาฝากไว้ครับ แดงดีทั้ง แม่สาวทั้งแม่ลูกครับของห้อยออดมื้อนี้ ได้ยังมาครับห้อย
นี่ครับงัวสาวหน่อย
แม่สาวน้อยเนาะ สูง น่าจะร้อยสามสิบ ประมาณนี้เนาะครับเนาะบวกลบเด้อพี่น้อง แม่สาวหัวโล้นบ่ครับนี่
หัวโล้นครับหัวโล้น
โล้นเฮ็ดเขาบ่
เอ่อ
หรือธรรมชาติ
น่าจะธรรมชาติเหรอครับ
ครับผม แม่หัวโล้น โอ้ลึงชัดเจนครับตัวนี้พี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
สามสิบสองครับผม
สามสิบสองเออแม่สาวหัวโล้นสามสิบสองเด้อพี่น้อง ต่อได้บ่ครับนี่
ก็ได้ครับผม
ยังต่อรองได้เนาะ ครับผมอ่ะเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งหก
สามเก้าหนึ่งหกอ่ะห้อยหยังเหรอ
ห้อยสีครับผม
ห้อยสีทาง
ครับอยู่ทางบึงกาฬครับผม
บึงกาฬนะครับเนาะมีรถส่งบ่
มีรถส่ง
อ่ะไกลๆทำใดก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
มากนำ
คุยกันได้ครับ
ครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับแม่สาวหัวโล้นผู้ใดมักแม่หัวโล้น อยู่นี่น่าจะเป็นแผลเป็น lumpy skin แต่ปีหกสี่เด้อพี่น้องนี่ หายแล้วล่ะแฮะอ่าเป็นแผลเป็นครับร่องรอยแต่ ปีกว่าสองปีแล้วครับอ่าตอนนี้ก็หายแล้วเป็น แผลเป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ครับแม่สาวหัวโล้นอ๋อขอบคุณครับห้อย ครับผมได้มาตัวเดียวบ่
ครับพอพันธุ์ตัวนึง
พอพันบ่
พอพันธุ์ไงครับ
ใส่ตัวใด คุณบ่
ครับผม
เอาเอาผู้ใดฝากหาพอพันอยู่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันนะ พอคุ้มฝูงตัวนี้อายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วครับนี่
ตัวนี้แควหกเอ้ยแควหกครับ
แควหกนี่ จักปีเหรอ
น่าจะประมาณห้าปี
ห้าปีเนาะครับเนาะห้าหกปีบ่
ครับ
ประมาณนี้ครับ พอเริ่มแควสองนี่ก็คือสองปีสามปีเนาะแม่นบ่
แม่น
อ่า แต่นอกนี่ก็หลายโลอยู่พี่น้องตัวนี้ อัน ใส่คุ้มฝูงได้เลยแม่นบ่ตัวนี้
ครับผมใส่ได้ครับ
ก็น่าจะมีผลงานหลายตัวแล้วเนาะเนี่ยผลงานหลายแล้ว ลูกเพิ่นลูกเต้า
มีครับ
สูงก็น่าจะร้อยห้าสิบ ได้บ่ ประมาณร้อยห้าสิบบวกลบ หำดำ เป็นยังไงบ้องเพิ่นเอาท่าอยู่บ่พ่อ พอได้อยู่แม่นบ่ เปิดเท่าไรละห้อย
เปิดไปหกหมื่นครับ
หกหมื่นเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้เออผู้ใดอยากได้พ่อคุ้มฝูง ราคา
ใช้ดีครับหมูครับ
โอ้หูเชื่องเนาะ เอาฝาก พอคุ้มฝูงไว้ของห้อยสีไว้ครับ สีดีครับพี่น้องเนื้อตัวดี หกหมื่นเนาะครับเนาะ
หกหมื่นครับ
ต่อรองได้ เอาเบิ่งหางเบิ่งอันนี้ เอาอีกจักบาทนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งหก
สามเก้าหนึ่งหก
ครับผม
อ่ะห้อยสีมักแม่สาวหัวโลนหรือว่ามักพอคุ้มฝูงกับมาบอกมาคุยเบิ่งเนาะครับเนาะต่อรองได้เอาขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ฝากไว้ครับผม มักอยู่บ่พ่อ มักบ่มักบ่
บ่บ่
เฮ้อ บ่มักมันเป็นหยังคือบ่มัก
บ่มักซื่อๆนั่นล่ะ
มักมันใหญ่มันดำบ่หรือบ่มักบ่ แองกัดเนาะ แองกัดใหญ่ ผู้คุ้มฝูงล่ะพี่น้องรุ่นนี้ <laughs> บ่คุ้มฝูงกันเนื้อเท่านั้นล่ะ สูงน่าจะร้อยห้าสิบอยู่มั้งพี่น้องตัวนี้ โอ้แองกัดใหญ่ เจ้าของคนบ่อยู่สิถามมึงราคากะคนไปยังไดล่ะเจ้าของคน หางเกือบตกดินครับตัวนี้ อืม มีแองกัดใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เจ้าของเขาบ่อยู่บ่แม่นของเจ้าบ่พ่อ บ่แม่นเนาะ
เออได้ยินว่าเพิ่นขายไปแล้วดิ
โอ้มันซื้อขายกันแล้ว หลายปานใดล่ะรู้จักบ่ ฮะ
หกหมื่นไป
หกหมื่นกว่าเนาะ ซื้อขายกันแล้วสมพ่อเจ้าของเพิ่นบ่เฝ้าเพิ่นท่าเอาขึ้นรถเนาะ เออคุณพ่อเพิ่นให้ข้อมูลครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ แองกัดใหญ่ซื้อขายกันประมาณหกหมื่นกว่า รอเวลาเอาขึ้นรถครับตัวนี้พี่น้องเอา แต่ยังมาห้อยมื้อนี่
โอ้ครับนี่เลยขายแล้วขายตัวว่าขายสามแล้ว
โอ้ ขายไปแล้ว
ครับขายไป
ปาดมาขายดิบขายดีแท้
ยังอยู่สามครับมาลงไหนแน่นี่
แม่อัน มักตาลสูงขายเท่าไหร่แล้วนี่
ตอนนี้เอิ้นสามสิบ สามสิบสามห้าร้อยครับ
ขายแล้วบ่หรือยังบ่ทันขายตัวนี้
ครับยัง
ยังเนาะเป็นแม่สาวบ่
ครับเป็นแม่สาวครับ
แม่สาวเนื้อตัวหนาหนาสูงกับประมาณร้อยสามแปด เกือบเกือบร้อยสี่สิบอยู่พี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
สามสิบสามห้าร้อย
สามสิบสามห้าร้อยเออแม่สาวตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องสามสิบสามห้าร้อย กะสิใกล้พ่อผสมแล้วล่ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่ง
กับวันนี้เขาอาจจะสมมาแล้วกับบ่จักนะครับซื้อมา
อืม
ซื้อมาวานนี่นะ
สามสิบสามห้าร้อยเพิ่นซื้อมามือวานนี่พี่น้อง
กับบ่แน่กับบ่แน่
อ่า ถ้ามันถ้ามันก็อาจจะท้องเนาะครับเนาะก็อาจจะทับมาแล้ว แต่ว่าถ้ามันขึ้นพี่น้องก็สมเอาอ่ะเปิดให้ราคา เปิดราคาทองว่างเนื้อหนังหนาครับตัวนี้ น่าจะเป็นเล่มันครับตัวนี้พี่น้อง
เล่มั่นครับเล่มั่น
เล่มันเนาะครับเนาะ ได้หนาครับได้หนาเล่มัน แล้วก็มาทางนี้
ครับ เอาเอาราคาไว้ไว้เนาะราคาเนาะ
เออ สามสามสิบเท่าไหร่กันล่ะ
สามสิบสามห้าร้อย
สามสิบสามห้าร้อยอ่ะ แล้วก็
นี่เสาหาครับแม่ขาวนี่
แม่ขาวนี่ ผู้ใดมักงัวขาวครับ สองหมื่นห้า
แม่สาวครับ
สูงน่าจะร้อยสามเจ็ดประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับ
เสาหาเออแม่สาวด้วยพี่น้องเสาหาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ยังต่อรองได้อีกอยู่ผู้ใดมักงัวขาว
ครับดีเด้อ
ราคา พอฟังอยู่หรอกครับพี่น้องเสาหายังต่อได้อีกอยู่ แล้วก็แม่แดงนี่เป็น
แดงนี่สามสิบห้าแยกลูกครับ
สามสิบห้าเป็นแม่แยกลูก
แยกลูกออก
ถ้ามีลูกจะเป็นลูกที่ใดนะครับต่อไป
ลูกสามท้องในท้องครับมีลูกเป็นลูกสาม
ถ้ามีลูกจะเป็นลูกที่สามนะครับเนาะ ตอนนี้เขาทับหรอบ่ทับมาหรอบ่
ยังครับยังผมแยกลูกออก
อืมเพิ่งแยกลูกออกกับบอนทับมันสมนะครับเนาะ
ท้องหาลูก
พี่น้องเอาไปก็ไปสมเอา สูงน่าจะร้อยสี่สิบอยู่มั้งครับพี่น้องตัวนี้อ่าน่าจะร้อยสี่สิบเครื่องดำนะครับเนาะ
ครับดำแดงครับผม
เครื่องดำแดง เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
สามสิบห้า
สามสิบห้าต่อรองได้เนาะอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
สามศูนย์สี่ศูนย์
สามศูนย์สี่ศูนย์
หอยสักหนองบัวแดง
หอยสักหนองบัวแดงเนาะครับเนาะเอาฝากไว้ครับผม
กำลังขึ้นแล้วงัวหัน
อืมพร้อมผสมแล้วเนาะครับเนาะ จัดไป มักพอตัวหรือพอหลอดก็จัดได้นะครับตัวนี้พี่น้อง ใส่ใหญ่ครับรับได้ทุกพอครับรุ่นนี้เอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับครับ
มีโลทรงเนาะ
มีครับมี
อ่าไก่ไก่ซ้ำใดก็คุยกันเบิ้งครับผม
หาควายนี่
ครับห้อยสร้าง
มีแต่ของจิ๊บจิ๊บได้มั้ยนี่
ห้อยสร้างคนดัง
ครับ
จัดละจัดราคาเกษตรกรมาให้
ครับครับข้างล่างที่ก่อนได้
ราคาเกษตรกร
หมื่นหกห้าร้อยราคาเปิด
หมื่นหกห้าร้อย
ครับผม
สูงกับประมาณ เมตรสิบเมตรสิบประมาณนี้แหละพี่น้อง หมื่นหกห้าร้อยเนาะ
ครับผม
เอองวไทยเขาพี่น้องราคาเบาๆครับจิบจิบ หมื่นหกห้าร้อยแล้วกันมีอีกบ่
นี่ครับนี่ตัวนี้ก็แม่นนี่สิบห้าห้าร้อยตัวนี้ตัวพญางัวนี่
สี สีแดงดำ
ครับ
หน้าผากเป็น พญางัวพี่น้อง
พญางัวหาซื้อยากเด้อพญางัวผมมีเด้อ
งัวไทยงัวไทยครับของสิริมงคลหน้าด่างหางดอกครบเครื่องครับ
ไปซื้อแล้วคำแล้วคูณได้เนี่ยจะนั่งไปหน้าแล้วซื้อเอา
ไอ้ ตัวนี้ท้องว่างเรื่องใดนอนนี่เนาะ
สงสัยม่านอยู่ลูกพี่มันขี้เคี้ยวแต่น้อย
สงสัยมา <laughs> ท้องกองๆอยู่เอาไปรุ่นเอาเท่าไหร่แล้วครับแม่นี่
สิบห้าห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อย
ครับ
เออเอาเอางบปลายมาจัดไป
ตัวนี้ก็สงสัยทอยไว้สิบเจ็ดห้าร้อยตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้แม่ขาวสิบเจ็ดห้าร้อย
ครับ
ความสูงก็จะประมาณร้อยสิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง
เออลูกพี่กาเอาโลลูกพี่ขายคู่มืออยู่
ครับผม
เพราะว่าม่านเลยตัวนี้
น่าจะมาเนาะครับเนาะ
ครับประกันทองร้อยสิบเจ็ดห้าร้อยไกลๆคุยกันมาเนี่ย
ประกันท้องสิบเจ็ดห้าร้อย
ครับผม
มองมองเอาหรือมองต่อนี่
ต่อกับรุดได้เงินร้อยละไอ้
คุยกันหลักร้อยเนาะครับเนาะ
มันขึ้นบอกมันขึ้นอยู่กับไก่ไก่
พอได้คุยกันเอาเปิดไว้จักหน่อย
คุยพอได้คุยกันได้คุยกันได้
สุดจุดปุดไหล <laughs> มันมีความเบา เอาแม่ขาวสิบเจ็ดห้าร้อย
เออ
พญางัวนี่เท่าไหร่ก็ล่ะ
สิบห้าห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อยแล้วก็สาวน้อยทั้งนี้
สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย คุยกันได้จักหน่อยเอาเบอร์โทรครับผม
ครับ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
มาอีกแล้วคุณแผนตายเบิดเลยแต่คุณช้าง
<laughs> ชัดเจนครับพี่น้องแต่ว่ามีสโลแกนอันนี้คุณสร้างตัวปลอมเด้อพี่น้อง
บ่ได้ลูกพี่คันไม่สโลคันผมไม่สโลแกนนี้ขายบ่ได้
ห้อยสร้างตัวปลอม ครับผม <laughs> ดังไกลไปทั่วโลกครับห้อยสร้าง เอามีทั้งวัวทั้งควายครับมื่อนี้
ควายงามมาได้นี่
ลืมข้าวเฝ้าแลนมา
มาเรียนมาลืมควาย
เป็น แม่สาวบ่
ครับแม่สาวแม่สาวแม่นาง
แม่สาวน้อยเอ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อสาวน้อย เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับ
โอ้
คักเลยพี่คักเลย
อืมสาวน้อยตัวนี้สูงอยู่น่าจะเกือบเกือบร้อยยี่ครับพี่น้อง
ว่าแม่นางไง
แม่สาวน้อยเนาะ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยผู้ใดเอ่องบอะไรอยากได้ควายไปเลี้ยงครับสองสองเจ็ดห้าร้อย
งบเกษตรกร
ต่อได้บ่เนี่ยราคานี่นะ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับใกล้ไก่คุยกัน
ครับผมอีกจังหวัดแน่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สี่หนึ่งเจ็ดห้อยสร้าง
คุณแผนตายหมดเหลือแต่คุณช้าง
ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ครับผม <laughs> สร้าง สร้างสีสันให้ตลาดดีครับห้อยสร้างมือใดบ่มีแล้วเงียบ <laughs> มาทางของผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่บ้านอีหลีหลอเด้อพี่น้อง บ่แม่นผู้ใหญ่เว้าหยอกกันเรียน แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับแม่ลูกโคมนี่เปิดสี่หมื่นหก
แม่ แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดที่สี่หมื่นหก แม่ สีเม็ดข้าวเปลือก ลูกแรกทรงลูกแดงจึงครึ่ง แม่เป็นยังไงครับท้องว่างหรือทำมาแล้ว
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าสมแล้วนะครับนี่ก็บ่บ่รับประกัน
อ่าเพิ่นว่าสมแล้ว เขาก็ซื้อเพิ่นมาเนาะ
ครับ
ครับผม ถามมันมันพี่น้องก็โชคดีไปถามมัน <laughs> สิขึ้นกันสมเอาง่ายๆเปิดให้ไปแล้วสี่สิบหกห้าร้อยแม่นี่สูงอยู่น่าจะร้อยสามแปด สามเจ็ดประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะแม่ลูกผ่านไป แล้วก็
นี่ก็แม่ลูกครับ
แม่ลูกใหญ่ๆนี่บ่
ครับ
แม่ลูกอ่าสายหูครับตัวนี้พี่น้อง ลูกกระทบฮินดูบาซินสูงอยู่น่าจะ เกือบเกือบร้อยห้าสิบบ้างครับตัวนี้พี่น้อง
ลูกคู่
แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้เป็นลูกที่ไหนครับลูกตัวผู้
น่าจะลูกแรกนะครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะ หัวสายหูมันจะเป็นจังซี่เลยพี่น้องเป็นโค้งๆก็ได้โค้งสร้างสูงใหญ่เปิดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดเนาะเออแม่ลูกโค้งสร้างใหญ่ๆนี่สี่สิบเจ็ดต่อรองได้
ครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
นี่ครับตัวนึงครับ
โอ้
ตัวนี้
ตัวนี้ก็แม่นสายขุนบ่
ครับ
สายเนื้อสายขุนชาโลเล่ตัวผู้ครับพี่น้องตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้า
เปิดไปเศร้าเก้า
เศร้าเก้าเนาะ ต่อรองได้
ครับต่อรองได้
อ๋อฝากนะครับผมเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
หกศูนย์หกแปด
หกศูนย์หกแปด
ครับ
อ่าผู้ใหญ่คิด
ครับ
ทั้งคำตะกร้าเนาะ
ครับ
มีรถส่ง
ครับมีรถรับส่ง
อ่าไกลๆซ้ำใดกะจังคุยกันเบิ้ง
คุยราคากันครับ
อ๋อผมขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับได้สองโคมเนาะเมื่อฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ ครับผมผู้ใหญ่คิดคำตะกร้าครับพี่น้องรับประกันคุณภาพอ่ะมีหยังก็สอบถามต่อรองกันเบิ้งครับผม อ่ะผมจัดมาให้สองโคมครับแม่ลูกลูกตัวผู้ทั้งสอง อ๋อขอบคุณครับห้อยครับผม เท่าใดละห้อยถือเสือกอยู่นี่
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยแม่ลูก
สี่สิบหกห้าร้อย
แมนแมนแมน
แม่ลูก
ได้นิดหน่อย
มองมองห้องเนาะต่อรองได้อยู่แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกผู้งาม
แม่เป็นยังไงครับท้องว่างหรือทับมาแล้วตอนนี้ ท้องว่าง
ว่าบ่จักเด้อครับงัวซื้อมาซื้อต่ออยู่ตลาดเมื่อกี้นี่
คุย ใครคุยคุยกันราคาท้องว่างนะครับเนาะ
ก็เลยบ่จักครับบ่จัก ครับคุยกันราคาท้องว่างครับ
ง่ายๆสี่สิบหกห้าร้อยแม่ลูกลูกตัวผู้
อาจจะท้องมาแล้วก็บ่ฮู้
อ่าพี่น้องกับหมานไป
เพราะว่าซื้ออยู่ตลาดเมื่อกี้นะครับ
อ่าถ้าท้องกับหมานไปเนาะครับเนาะถ้ามันขึ้นกระสมเอา
แมนแมนแมน แมน
สี่สิบหกห้าร้อยฝากเบอร์โทรไปนะครับผมถ้าพี่น้องมักน้ำ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
ห้าสามห้าเจ็ด
ห้าสามห้าเจ็ดห้อยยังเหรอ
แมนห้อยโซทอน
ห้อยโสธร
ครับครับครับ
มีรถส่งน้อยเนาะ
มีมีมีครับ
อ่าถ้าพี่น้องข้างไก่อยากได้น้ำกับมาคุยกันเบิ้งไก่ไก่ซ้ำใดก็ได้
ครับ ครับครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้
ครับ
เป็นลูกที่สองป่ะครับตัวนี้
ครับ
อ่าถ้ามีอีกน่าจะเป็นลูกที่สาม
ครับ
อ่าแม่นี่สูงอยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบครับพี่น้อง
ครับ
ใหญ่หนาครับเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับผม
แม่ขาวทรงลูกแดงเด้อพี่น้องตัวนี้ทรงลูกดีครับทรงลูกออกแดง สีแดงเม็ดข้าวเปลือกครับลูกชายเพิ่น
ส่งลูกเนาะ
ครับทรงลูกหนา แดง ทรงลูกไปทั้งพอหลายทรงลูกงามครับแบบนี้เอ้าขี่เรือแล้ว <laughs> อย่ามาทางนี้นะเหยียบโปรตีนกัน โอ้มีแต่ สายขี้ดื้อ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับมากกับมาต่อรองกับเพิ่นเบิง อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อทางตลาด โคกระบือ ดอนทอยครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันจันทร์ อ่ะหัวควายหลาย สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ